โอเคนะครับ ก็เราเริ่มต้นเนี่ยเราต้องทำการอัปโหลดแผนที่ก่อน เพราะว่าหุ่นเนี่ยจะไม่รู้แผนที่นะครับ แล้วเราก็ต้องไปทำการ restart แผนที่โดยวิธีการเข้าไปกด map นะแล้วก็ไปสตาร์ทแผนที่แล้วกด end ได้เลยนะแต่ว่าเมื่อเราเอาแผนที่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องไปสร้าง โปรแกรมสักตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้สมมุติว่าสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ใส่คำสั่งไปสัก2 step เนาะก็คือคำสั่ง label กับคำสั่ง sound แล้วก็ทำการอัปโหลด task นะเมื่ออัปโหลด task เสร็จเราก็ไปทำการ reset แผนที่นะก็คือไปที่ web server แล้วกด mapping นะแล้วก็ทำการ start แล้วก็ end นะฉะนั้นมันก็จะทำการ reset แผนที่นะ เมื่อ reset แผนที่แล้วเราก็ต้องทำการ initial นะ initial หมายความว่าตัว initial ตัวนี้ นะเพื่อบอกให้รู้ว่าหุ่นมันอยู่ตรงไหน นะอ่ะอันนี้ตอนนี้หุ่นอยู่ตรงนี้เราก็จะทำการ mark position นะครับเราก็มาที่ตำแหน่ง set go นะแล้วก็เลือก new position นะครับแล้วก็พิมพ์ position name ไปอาจจะเลือกตัว A นะครับแล้วก็ทำการกด get AMR position เข้ามานะแล้วทำการ save ก็จะได้ปุ่ม นะของตำแหน่งของ A ขึ้นมานะครับแล้วเราลองเคลื่อนที่ นะครับเคลื่อนที่ กด Ctrl นะครับแล้วก็เคลื่อนที่หุ่นต่อไป ผมดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่ออยู่นะครับตอนนี้การขยับอยู่ มีการขยับมาแล้วสีแดงนะครับสีแดงคือตำแหน่งที่เราจะ mark นะครับเราก็จะ mark ตำแหน่ง B new position นะครับแล้วก็ใส่ B เข้าไป get นะครับตำแหน่งเข้ามานะครับแล้วก็ save นะก็จะได้ตำแหน่ง B นะครับเราก็เคลื่อนที่ต่อนะครับ ก็จะเลี้ยว เลี้ยว แล้วก็ เดินหน้ามา ตอนนี้นะเคลื่อนที่มาแล้วแล้วเราก็ทำการ new position นะครับเป็นตำแหน่ง C นะ แล้วก็ save ก็จะกลายเป็นตำแหน่ง C นะครับ หลังจากนั้นก็เคลื่อนที่ต่อนะครับ ตอนนี้เคลื่อนที่มานะครับถ้าเรามาดู นะครับก็ตอนนี้เคลื่อนที่มานะครับหมุนมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการ get position ต่อนะครับก็เป็นตำแหน่ง D ตำแหน่ง D นะครับ แล้วก็จะเดินหน้าตรงไป แล้วก็ทำการ get position ถัดมา E นะแล้วก็ผมก็จะเลี้ยววนกลับมานะครับ เป็นตำแหน่ง F นะ get position แล้วก็ save ก็ได้ตำแหน่ง F นะครับ แล้วก็จะเดินตรงไป ตัวนี้นะครับได้ตำแหน่งถัดมานะครับเคลื่อนที่มานะครับ เราก็จะทำการ get position G เราก็จะได้ตำแหน่ง G ขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับนี่คือการสร้าง position นะครับการสร้าง position ครับผมจะทำการอัปโหลดลงไปก่อนทดลองนะทดลองเราก็มาที่ตัวของ task แล้วเราก็อัปโหลดครับพออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ complete ผมก็ลองmove to position นะครับลองทดลองดูบอกให้ไป A เห็นว่า robot ก็จะเคลื่อนที่นะครับไปที่ตำแหน่ง A นะครับไปที่ตำแหน่ง A ถ้าเกิดว่า move ไปตำแหน่ง B อ่ะตำแหน่ง B เหมือนกับว่าตอนนี้ยังไม่มีการมันเหมือนจำตำแหน่งเก่านะเพราะว่าแมปเก่าแสดงว่าเราเนี่ยยังไม่ได้สร้างทางเดิน path ให้มันนะครับเรายังไม่ได้สร้างทางเดิน path ให้มันนะครับผมก็จะต้องสร้างทางเดิน path ก่อนนะครับเราก็มาสร้างทางเดิน path